วันนี้ค่ะมาแชร์ Tip and Trick จะซื้อบ้านหนึ่งหลังต้องเตรียมตัวอย่างไรในงาน SC Asset Mart ค่ะ ที่ Central Eastville เรียกได้ว่ามาเป็น speaker กลางห้างกันไปเลยนะคะ ก็แน่นอนค่ะช่วงปีนี้เป็นปีที่ยากในการซื้ออสังหานะคะ เพราะฉะนั้นก่อนที่จะซื้อค่ะสิ่งที่ต้องเตรียมตัวเลยคือข้อ 1 จะต้องรู้ว่าเครดิตบูโรของเราเป็นอย่างไรนะคะว่าปีนี้แบงก์ reject rate เยอะต้องรักษาเครดิตให้ดี ไม่มีหนี้เกินตัวถึงจะกู้ผ่านนะคะ ข้อที่ 2 ค่ะจะเป็นหนี้ทั้งทีสุขภาพการเงินเราต้องดีนะคะอย่างน้อยให้มีเงินเก็บนะคะ 5-10% ของวงเงินกู้ ข้อ 3 ค่ะกฎเหล็กเคล็ดลับการเลือกทำเลค่ะทำเลต้องดีมีศักยภาพและเหมาะสมกับเรา โดยดู 3 เรื่องเป็นหลักนะคะ Work คือใกล้แหล่งงานใกล้สถานศึกษา Play คือใกล้แหล่งชุมชนห้างสรรพสินค้า Life นะคะหรือว่า Live เนี่ยต้องสะดวกในการใช้ชีวิตใกล้กับการเดินทางหรือใกล้กับโรงพยาบาลค่ะ ข้อที่ 4 ค่ะ ประเมินรายได้ของเราค่ะ รายได้เท่านี้กู้ได้เท่าไหร่เพื่อเลือกบ้านให้เหมาะสมกับรายได้ที่เรามีค่ะ ส่วนข้อ 5 ค่ะ เมื่อมันกู้ยากเราต้องมี checklist เตรียมเอกสารการกู้สินเชื่อให้ผ่านฉลุย แน่นอนค่ะอยากรู้ข้อมูลเพิ่มเติมไปดูได้ในเพจอสังหาเรื่องจิ๊บๆนะคะ และข้อสุดท้ายค่ะ เราต้องรู้เคล็ดลับการเลือกธนาคารให้กู้ได้เต็มร้อยดอกเบี้ยน้อยผ่อนสบาย อย่างน้อยต้องเลือกยื่นกู้สักประมาณ 2-3 ธนาคาร เพื่อเราจะได้เปรียบเทียบวงเงินกู้ วงเงินผ่อน แล้วก็อัตราดอกเบี้ยค่ะ และนี่คือทั้งหมด 6 เทคนิคที่จิ๊บไปแชร์ในงานนี้ค่ะ